ฉันชื่อซูเฉินเฉิน อายุยี่สิบปี เพราะฐานะทางบ้านยากจนจึงต้องออกมาทำงาน แม้จะเป็นแบบนั้นแต่แม่พี่ชายน้องชายและน้องสาวต่างก็ดิ้นรนมีชีวิตอยู่ต่อไป ถ้าจ่ายค่าเทอมไม่ครบก็ไม่ต้อง ถ้าจ่ายค่าเทอมไม่ครบก็ต้องถูกไล่ออก หากคุณยังไม่จ่ายค่ารักษาของแม่คุณก็ต้องออกจากโรงพยาบาล พี่ครับ ดูสิวันนี้ผมเก็บ ผมกับน้องเก็บขวดได้เยอะเลย ทุกคนในบ้านต่างก็พยายาม ฉันก็ต้องสู้ ยิ่งไปกว่านั้นแฟนของฉันก็สนับสนุน เมื่อคืนทำงานจนดึกเที่ยงคืน ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยมาก ง่วงจัง ว้าย รองเท้าของฉัน ขอขอโทษค่ะ เจ้า เจ้าเหมยลี่ลูกสาวของผู้อำนวยการโรงเรียน ไม่มีตาหรือไง ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ แค่ขอโทษแต่พอหรอนะ ฉันจะชดใช้ให้ ชดใช้รองเท้าของฉันราคาสองพัน ซูฉินฉิน เธอจนแม้แต่ค่าเทอมก็ไม่มีปัญญาจ่าย เธอมีเงินชดใช้ให้ฉันหรอ ช่างเถอะเห็นแก่ความเป็นเพื่อนนักเรียน ฉันจะไม่ทำให้เธอต้องลำบากใจก็ได้ ถ้าเธอใช้ปากเลียรองเท้าให้สะอาดฉันก็จะไม่ถือสาหาความ เธอทำเกินไปแล้ว ไม่งั้นก็จ่ายมาสองพัน หลิง หลิงถัง แฟนของซูเฉิน ที่รักผมบอกให้คุณนั่งรอผมไง หลิงกัง หลิน หลิงกาน พวกเขาทั้งสอง ผู้หญิงคนนี้ทำรองเท้าของฉันสกปรก เขาบอกว่าจะจ่ายเงินชดใช้ให้ พวกไม่มีตาผมจะสั่งสอนเขาเอง ฉันก็คือคนไม่มีตา หลิงกัง นายจะสั่งสอนฉันยังไงล่ะ เหมยลี่ ช่างเถอะไปร้านอื่นเถอะ ทำไมเห็นซูฉิงฉิงแล้วไม่กล้าเหรอ ทีเมื่อคืนตอนไปโรงแรมไม่เห็นจะเป็นแบบนี้ เมื่อวานพวกเขาไปโรงแรมด้วยกัน ถิงถิง ในเมื่อเธอเห็นแล้วก็ตามนั้น อะไรคือก็ตามนั้น เลิกแอ๊บได้แล้ว เราเลิกกันเถอะ ฉันเบื่อความขี้งกของเธอเต็มทีแล้ว เหมยลี่ต่างหากที่เป็นผู้หญิงที่ฉันใช้ชีวิตด้วย เหมยลี่เราไปกันเถอะ ในเมื่อคุณของั้นก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องสนใจคนแบบนี้ ว้าย ซูถิงถิงเธอทำบ้าอะไร ฉันขออวยพรให้พวกเธอครองรักกันยืดยาวอาหารมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง โอ๊ย ห้องผู้จัดการ เธอมีปัญหากับลูกค้าทำให้เธอต้องเสียหายมาก เธอเป็นคนสวย อย่าเป็น อย่าเป็นบริกรเลย มาเป็น ไม่ต้อง ไล่ออก ฉันไปเอง ตอนนี้ฉันควรทำยังไงดี คุณหนูผ้าเช็ดหน้าครับ เย่หลานพ่อบ้านตระกูลซู ขอบคุณค่ะ ได้รับคุณหนูใหญ่ ได้รับใช้คุณหนูใหญ่นับเป็นเกียรติของผม ฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ค่ะ คุณ ใช่แล้วผมขอแนะนำตัวก่อน ผมชื่อเย่หลานเป็นพ่อบ้านส่วนตัวของคุณ พ่อบ้านส่วนตัวส่วนตัวคุณจำคนผิดแล้ว ไม่ผิดครับ ผมรอคุณมายี่สิบปีแล้ว คุณคงยังไม่รู้ว่าคุณคือผู้สืบทอดตระกูลซู บ้านที่คุณอาศัยอยู่ตอนนี้จริงๆแล้วเป็นบททดสอบของคุณ คุณยอมลาออกจากโรงเรียนและรักษาแม่ที่ป่วย ดูแลน้องชายและน้องสาวโดยไม่หวังผลตอบแทน ช่วยแบ่งภาระ ช่วยแบ่งเบาภาระของพี่ชาย ตอนนี้คุณปฏิเสธผู้จัดการหัวล้านนั่น คุณก็ผ่านการทดสอบสุดท้ายของความยั่วยั่วยวนของเงินทองแล้ว ได้เป็นผู้สืบทอดรุ่นที่สิบเอ็ดของซูกรุ๊ปเศรษฐี เศรษฐีออฟอันดับหนึ่ง เขาหมายเลขเขาหมายถึงตระกูลซูที่เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก นี่เป็นแบล็คการ์ดที่พัฒนาด้วยหัตถภุกะสหพันธ์ห้าธนาคาร หนึ่งในนั้นมีเงินค่าขนมของคุณหนูอยู่ร้อยล้าน ร้อยล้านค่าขนม คุณไม่ได้หลอกฉันใช่ไหม คุณหนูใหญ่ผมเย่หลันพ่อบ้านส่วนตัวของคุณ ไม่มีทางหลอกคุณแน่นอน อรุณสวัสดิ์ กรุณาเลือกบริการ เงินคงเหลือ หนึ่งร้อยล้าน ยอดเงินที่ใช้ไป หนึ่งร้อยล้าน พระเจ้า บัตรนี้เป็นของฉันจริงๆหรอคะ ใช่แล้ว กึ่งเชื่อกึ่งสงสัย ช่างเถอะฉันต้องโทรไปที่โรงพยาบาลก่อน ตอนนี้ต้องไปจ่ายค่ารักษา สวัสดีค่ะ โทรศัพท์ของคุณยังไม่ชำระค่าบริการ ครับคุณหนู ฉัน ฉันขอเติมเงินโทรศัพท์ก่อนนะ สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยเหลือเปล่าหรือเปล่าครับ ฉันอยากเติมเงินโทรศัพท์ค่ะ ต้องการเติมเงินเท่าไหร่ครับ อ๋อ เติมเงินให้เต็มเลยค่ะ อันนี้ค่าโทร ค่าโทรเติมเต็มไม่ได้นะคะ แล้วเติมได้สูงสุดเท่าไหร่เหรอคะ พวกเราหนึ่งคนหนึ่งวันสามารถเติมได้สูงสุดหนึ่งหมื่นหยวนค่ะ อ๋อ หมื่น หนึ่งหมื่นหยวน ถ้างั้นก็เติมหนึ่งหมื่นหยวนก่อนก็ได้ค่ะ โอเค คุณรอสักครู่นะคะ มีเงินแล้วนี่ยอดเยี่ยมจริงๆ มีคนส่งอั่งเปาในกลุ่มแชทห้องเหรอ ผู้ชายเลวหลิงถัง เชอะ ฉันจะส่งอั่งเปาไปบอกความ บอกข้อความเหมือนกัน ทำไมไม่มีคนกดอั่งเปาเลย เฮ้ย ไปก็ไป กลัวที่ไหนกัน ก่อนจะไปโรงแรมฉันต้องไปจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลของคุณแม่ก่อน เย่ถาง เย่หลาน ตอนนี้ฉันไปที่โรงพยาบาล นายล่ะ เดี๋ยวผมไปส่งคุณหนูเองครับ คุณหนูจะต้องรายงานกับทางครอบครัวด้วยนะครับ คุณเข้าไปแล้ว ไปพบกับผู้อำนวย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลยนะครับ เขาจะช่วยจัดการทุกอย่างอย่างทุกอย่างให้เองครับ อืม โอ อืม อืม โอเค ถ้าแม่ผมจากไปผมต้องตายแน่ๆ ถ้างั้นก็ตายตายไปเสียดี ไม่มีเงินจะมาโรงพยาบาลทำไม ถิงถิง เหรอ เฉินเฉินเหรอ ขอโทษนะเฉินเฉิน พี่คะไม่เป็นไรค่ะ ฉันมีเงินแล้ว เท่าไหร่คะ เดี๋ยวฉันจ่ายเอง ฮึ เธออีกแล้วเหรอครั้งนี้ แล้วเธอจะก็พูดแบบนี้นะ อย่า อย่าก่อความวุ่นวาย รีบไสหัวไปเถอะ ไสหัวไปเหรอ ถ้ากล้าก็ลองพูดอีกครั้งสิ พูดก็พูดก็ได้ ตอนนี้พวกนายรีบไสหัวออกไปเสีย ผมว่าคนที่ควรไสหัวไปน่าจะเป็นคุณมากกว่านะ เสียงนี้ เสียงนี้ ท่านผู้ ท่านผู้อำนวยการ ท่านมาได้ยังไงคะ ขอโทษนะครับ ที่สร้างความลำบากให้คุณโปรดให้อภัยผมด้วยนะครับ คุณอย่าโค้งคำนับให้ฉันเลยนะคะ เธอรีบไปขอโทษเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ นี่มันเรื่องอะไรกัน แล้วการผ่าตัดของคุณแม่ฉันล่ะคะ ผมคุณสู้ไม่ต้องกังวลครับ ผมจะจัดการให้ตอนนี้เลย เมื่อกี้ทำไมผู้อำนวยการถึงได้เคารพฉิงฉิงขนาดนั้น หิวจัง ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีแล้ว พี่ชายคงรีบมาทั้งๆที่ยังไม่ได้กินข้าวแน่นอนเลย พี่คะ ฉันหิวแล้ว ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ ได้สิ โรงแรมสิงสิงย่าว เถิงเฉินไปร้านเล็กๆข้างๆดีกว่าที่นี่เราคง พี่คะ เพื่อนของฉันเป็นคนบอกให้มาที่นี่ เพราะเขาจะเลี้ยงข้าวฉันฉันค่ะ อ๋อ งั้นถ้าฉันมาก็คงไม่ค่อยเหมาะสมหรอกนะ โธ่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพื่อนฉันนิสัยดีมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเมนูแนะนำพวกนี้อย่างละชุดค่ะ ว้าว เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เพื่อนของฉันรวย นิสัยก็ดี พวกเรารีบกินกันเถอะค่ะ ดูนั่นสิ ซูฉิงฉิงกล้าสั่งของเยอะขนาดนั้น ขนาดนั้นเลย โห โต๊ะนั้นราคาอย่างน้อยเกือบหมื่นหยวนเลยนะ ยัยซูฉิงฉิง ฉันบอกว่าจะเลี้ยงเขาก็ต้องมีหน้ามาจริงๆอีก ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวอีกหน่อยพวกเราก็ไม่ต้องจ่ายให้เขา ดูซิว่าเขาจะจัดการยังไง พนักงานคะ แบล็คการ์ดผู้หญิงคนนี้ถือแบล็คการ์ดเลยเหรอ ทำไมเหรอคะ มีปัญหาอะไรเหรอคะ เปล่าค่ะ เดี๋ยวฉันไปชำระเงินให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ อ๋อ จริง จริงสิ แล้วก็ยังต้องอวยพรให้คู่รักชั่วๆนั่นอีก เอ๊ะ คุณอย่าเพิ่งไปค่ะ คุณมานี่หน่อยนะคะ เข้าใจใช่ไหมครับ เข้าใจไหมคะ ค่ะ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ พี่คะ พวกเราไปกันเถอะค่ะ เพื่อนของเธอล่ะ ยังไม่มาเลย ยังไม่มาหรอ อาจจะมีธุระมั้งคะ เกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะไปเลยงั้นหรอ แย่แล้ว พวกเขาจะต้องเห็นพวกเราแล้วแน่ๆ ให้พนักงานมาคิดเงินกับพวกเรางั้นหรอ